ที่จะพูดถึงวันนี้เครื่องยนต์ใหม่เนี่ยคือการลงทุนระยะยาว ซึ่งตอนนี้รัฐบาลเขาโฟกัสไปที่2อย่างนะฮะ
คือ
Entertainment Complex กับ Land Bridge ครับ
มาดูตัวแรกกาสิโนแอนด์แลนด์บริดจ์มันจะกอบกู้การลงทุนได้ไหม
นี่ คาสิโนกับ Land Bridge คาสิโนเนี่ยคือเป็นส่วนหนึ่งใน Entertainment Complex
ครับ
ซึ่งมีโรงแรมมีห้างสินค้ามีอะไรตั้งแต่เยอะ
มีห้องประชุมมีสัมมนามีห้างสรรพสินค้าพลาซ่าชุดใหญ่มีอาหารการกิน
มีเพียบ พาไปดู5ทำเลทองอันแรกเลย พื้นที่ใครดู Nation Insight เคยเห็นนะ เนรมิตคลองเตย
ใช่
เนรมิตคลองเตยจำได้ไหมฮะ
คลองเตยในพื้นที่ของการท่าเรือนี่แหละครับ
นี่ครับ
ในพื้นที่ของการท่าเรือ 2,000 กว่าไร่เนี่ย
ผมจะนะ
จะมีการยกระดับและพัฒนาขึ้นมาต่อมาโน่น
ครับ
โน่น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 พื้นที่ฝั่งข้ามของแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งบางกระเจ้าต่อ
นี่
มาพื้นที่ภาคตะวันออก
Entertainment Complex เนี่ยนะ ไอ้นี้ก็เล็งมากน่าจะอยู่แถวแถว อู่ตะเภาแต่นู้นนะ
เขาฟัดกันอยู่สองฝั่ง
ตรงไหนบ้างครับ
ฝั่งหนึ่งก็คือพื้นที่อู่ตะเภา
ครับ
ในบริเวณใกล้กับสนามบินครับอันนี้หนึ่งนะ
อันนั้นหนึ่งไง
ส่วนที่สองมีกลุ่มทุนหลายกลุ่มพยายามที่จะพาลงไปแถวแถวพัทยาครับ
จะไปไหน เชียงใหม่เชียงใหม่นี่ได้ทำเลได้นะฮะจุดต่อไปภาคใต้ภาคใต้มันมีอยู่ 2-3 ที่1สงขลากับภูเก็ตแต่ตอนนี้ราคาต่อรอง <laughs> ราคาต่อรอง
จะอยู่ที่ภูเก็ต
ภูเก็ต มาอีกเรื่องการลงทุนหนึ่งแลนด์บริดจ์
อันนี้แหละ ถูกเป็นความท้าทายอย่างยิ่งหลังจากรัฐบาลเศรษฐาทวีสินจุดพลุว่าด้วยเรื่องของการลงทุนแลนด์บริดจ์
มาดูแผนที่กราฟิกของนี่ฐานเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ
แบ่งให้เห็นชัดเจนเลยระหว่างฝั่งของระนองกับฝั่งของชุมพรการลงทุนเห็นชัดเลยฮะ
ฝั่งละน้อง
ฝั่งระนอง
330,000 กว่าล้าน
330,000 ล้านบาทฝั่งชุมพร 300,000 ล้านบาท
สาม ใครที่สนใจร่วมทุน
เอกชนไทยต่างชาติใครสนใจบ้างหลังจากที่นายกเนี่ยไปรถโชว์มาแล้วโอ้ประมาณหลายๆกลุ่มนะ 5-6 กลุ่มใหญ่ๆเนี่ย
หนึ่งจีน
จีน
ส่งทีมไปทำการศึกษาเรียบร้อยแล้ว สองกลุ่ม ดูไบ
ดูไบเอาด้วยเหรอ
สามกลุ่มซาอุ
ดูไบซาอุ
สี่ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นมีนะ
โจทย์ที่ใหญ่ที่สุดและท้าทายที่สุดของรัฐบาลเศรษฐา นอกเหนือจากคดีความต่างๆแล้วจุดท้าทายว่าจะเดินหน้าเรียกสร้างความเชื่อมั่น อยู่ที่เรื่องของการกอบกู้เศรษฐกิจที่ปัจจุบันชะลอตัวและทรุดหนักเกินกว่าที่หลายๆคนคาดคิดครับ
แน่นอนหัวใจสำคัญเนี่ย พุ่งไปที่เรื่องการลงทุน การลงทุนโดยรวมที่ผ่านมาเนี่ยตกต่ำมากนะ
ครับ
ติดลบไป2หลักและหัวใจสำคัญคือเรื่องของการลงทุนภาครัฐมันทำให้พอลงทุนภาครัฐติดลบเนี่ยมันจุดโครงสร้างเศรษฐกิจการแบบกำลังซื้อต่างๆเชื่อมโยงกันโอ้ยาวมาก
การลง
ทำให้เศรษฐกิจไม่ฟื้นอย่างพี่โอว่าครับ
ทุนภาครัฐที่ติดขัด มันมาจาก 2-3 สาเหตุหนึ่งคืองบประมาณรายจ่ายประจำปี
ถูกต้อง
2567 ที่ทอดยาวออกมา 2 คือกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างและแผนการลงทุนของภาครัฐยังไม่ตอบสนอง 3 การเบิกจ่ายของหน่วยงานที่เป็นคู่สัญญา
ครับ
ล่าช้าเกินกว่ากำหนดครับ
พี่โอดูนะตั้งแต่ปี
ดู
65 66 แล้วก็ถึงไตรมาส 1 ปีนี้นะ
พี่วีดูนะ
ทั้งปี 65 นะการลงทุนภาคเอกชนเนี่ยบวก 4.7 แต่
ภาครัฐลบ 3.9
ภาครัฐติดลบ ยังติดลบเลยนะ
ปี 6 ทั้งปีภาคเอกชนโตเท่าไหร่
ปี 66 ลดลงแล้ว 3.5 ภาค
ภาคเอกชนภาครัฐ
รัฐยังติดลบอีก 3.4
ลบ 4.6 โอ้โหตายเลย
อันนี้ quarter 3นะพอ quarter 4นะ
แต่
quarter 4ติดลบ 20โอ้นี่
โห
มันกระโดดมากนะ quarter
หนักหน่วงเลย
พอ quarter 1นะ quarter 4ปี 20นะ quarter 1ปีนี้27
27.7 ครับ
27.7 หนักมากนะ
เอกชนลากไป 4.6 ไม่พอครับ
ครับ
หัวรถจักรในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจมันมีหนึ่งการลงทุนเอกชน
ครับ
สองการบริโภคของประชาชนสามคือการลงทุนภาครัฐครับ
ครับ
สี่คือการส่งออก
โอ้
นำเข้า
ภาคการต่างประเทศ
ห้าคือ ภาคบริการครับ
ภาคบริการท่องเที่ยวต่างๆแน่นอนครับเมื่อเป็นแบบนี้ รัฐบาลเศรษฐาทวีสินถึงคิดถึงการแผนการลงทุนระยะยาวด้วยระยะสั้นก็มีระยะยาวก็มีเพราะอะไรฮะปีนี้ก็มองว่า
ครับ
GDP 2.5 เนี่ยถือว่าต่ำกว่าศักยภาพ ของประเทศที่ควรจะเป็น GDP คาดการณ์เนี่ยหลายสำนักนะทั้งสภาพัฒน์กระทรวงการคลังแบงก์ชาติก็ดูเฉลี่ยอยู่ประมาณ
ดูเฉลี่ยประมาณนี้
2.5 ประมาณนี้นะเป้าหมายอยากเห็นคือเกิน โตตามศักยภาพก็คือมากกว่า 3.5 ถึง 5% นี่คือศักยภาพเศรษฐกิจไทยควรเป็นระดับนี้
ใช่นายกรัฐมนตรีก็คาดหวังว่าจะเติบโตมากกว่านี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและรองนายกรัฐมนตรีพิชัยชุนหวชิระก็คาดหวังว่าต้องโตประมาณนี้
ประมาณนี้ เลยที่แผนว่าต้องมากกว่า 3.5 อ่ะพอเป็นมากกว่า 3.5 เนี่ยทำยังไง
ทำยังไง
มี2วิธี วิธีหนึ่งระยะสั้น
ครับ
ก็คือกระตุ้นระยะสั้นตอนนี้แผนกระตุ้นระยะสั้นที่มีเนี่ยดิจิตอลวอลเล็ตดูแลค่าครองชีพค่าน้ำค่าไฟประกันพืชผลเกษตรราคาเกษตรไอ้นี้ถือว่าเป็นการกระตุ้นระยะสั้น
ครับ
และควบคู่กันไปที่จะพูดถึงวันนี้เครื่องยนต์ใหม่เนี่ยคือการลงทุนระยะยาวซึ่งตอนนี้รัฐบาลเขาโฟกัสไปที่2อย่างนะฮะ
คือ
Entertainment Complex กับ Land Bridge
นี่
สองอยู่เนี้ย
สองตัวนี้จะเป็นโจทย์ใหญ่ ที่สร้างความกระฉับกระเฉงกระตุ้นให้เกิดการลงทุนในประเทศไทย
ครับ
มาดูตัวแรก
นี่
กาสิโนแอนด์แลนด์บริดจ์มันจะกอบกู้การลงทุนได้ไหม
คาสิโนกับแลนด์บริดจ์
อันนี้เป็นจุดใหญ่ครับตอนนี้เขาบอกว่าเอาเฉพาะกาสิโน ทุนน่ะลุมจองกันอยู่ตั้งเยอะตั้งแยะละ
ครับ
หลายพื้นที่แล้วพี่วี
ต้องบอกว่าตอนนี้แผนก็คือ Entertainment Complex นะ คาสิโนเนี่ยคือเป็นส่วนหนึ่งใน Entertainment Complex
ครับ
ซึ่งมีโรงแรมมีห้างสินค้ามีอะไรแต่เยอะ
มีห้องประชุมมีสัมมนามีห้างสรรพสินค้าพลาซ่าชุดใหญ่มีอาหารการกินมี
มีเพียบ
ครูซ
แต่ที่เขาพูดถึงคาสิโนเวลาพูดถึง Entertainment Complex ทำไมถึงพูดคาสิโนมากเนี่ยเนื่องจากมีส่วนสำคัญเพราะต้องอาศัยกฎหมายรองรับและการลงทุนขนาดใหญ่
ดึงเขาเข้ามาให้อยู่ในบ้านเราและใช้จ่ายครับ
ครับ
แต่ต้องมีกฎหมายรองรับเพราะภายในประเทศเรามันก็จะเกิดความล่อแหลมในเรื่องของ ความล่อใจของกาสิโนครับ
และกรรมาธิการเนี่ยเมื่อเดือนเมษาเนี่ยก็ได้พิจารณาผ่านไปแล้ว paper พี่โอก็เห็นแล้วว่าเขามีหลักตั้งแต่เรื่องผลเป็นยังไงบ้างการควบคุมต่างๆประเมินผลด้านเศรษฐกิจครบเลย
ครับ
ตอนนี้มีกลุ่มทุนและ big name ที่ใกล้ชิดผู้มีอำนาจกำลังสึกคึกคักเลย มาจะเข้ามาลงทุนเมกะโปรเจกต์พวกนี้
มันอยู่ที่ไหนบ้าง มีแนวโน้ม
ตอนนี้จับตาที่5ทำเลทองนี่พาไปดู5ทำเลทองอันแรกเลย พื้นที่ใครดู Nation Insight เคยเห็นนะ เนรมิตคลองเตย
ใช่
เนรมิตคลองเตยจำได้ไหมฮะ
คลองเตยในพื้นที่ของการท่าเรือนี่แหละครับ
นี่ครับ
ในพื้นที่ของการท่าเรือ 2,000 กว่าไร่เนี่ย
เขาจะนะ
จะมีการยกระดับและพัฒนาขึ้นมา
นี่
ส่วนหนึ่งเป็นอาคารสำนักงาน
ครับ
ให้เอกชนเช่าเป็น medical hub เป็นท่าเรือเป็น
ครับ
smart community
พื้นที่ A
ส่วนที่สอง
พื้นที่ A อยู่นู้น
พื้นที่ A เนี่ย
A พื้นที่ A
กลุ่มพื้นที่ B พื้นที่ B อยู่บริเวณเนี้ยนั่นโน่น
เป็น
B ปั๊บตอนเนี้ย B1 ตรงนั้น เป็น smart port
smart port ท่าเรือกึ่ง
ท่าเรือตู้ กลุ่มพื้นที่ C นี่พื้นที่ C บริเวณเนี้ย
น่า C
ติดท่าเรือเนี่ยนี่แหละครับเป็น cruise terminal
ครับ
เป็น retail mixed use เป็นอาคารสำนักงานเป็นโรงแรมพื้นที่อาคารลานจอดรถสาธารณูปโภค ที่เหลือพื้นที่ X กับพื้นที่ G เป็น sport complex สวนสาธารณะนี่แหละครับพื้นที่จะอยู่ตรงนี้ครับ
พื้นที่พัฒนา ซึ่งก็บอกว่าตรงนี้ฮะเมื่อพัฒนาท่าเรือคลองเตยตรงนี้แล้วเนี่ยตรงนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของ Entertainment Complex ที่ทุกคนแบบโอ้เป็นทำเลทองนะ
ใจกลางเมือง ต่อมาพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งที่เขาบอกว่า
ครับ
5ทำเลทองนอกเหนือจากตัวของ
ทำเลทอง ครับ
ท่าเรือคลองเตยมีที่ไหนอีกครับ
อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหม
อีกฝั่งหนึ่ง โน่น
ครับ
โน่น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 พื้นที่ฝั่งข้ามของแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งบางกระเจ้าเริ่มพูดถึงแล้ว
นี่ ครับ
ฝั่งโน้นจะเป็นปอดของเมืองอยู่สภาวะปัจจุบัน
อ๋ออีกฝั่งหนึ่งตรงนั้นเหรอ
ใช่เป็นปอดของเมืองอยู่จะทำเป็นกรีน เป็น green
เหรอ Green Entertainment Complex เนี่ยนะ
ต่อ มาพื้นที่ภาคตะวันออก
ไอ้นี้ก็เล็งมากน่าจะอยู่แถวแถว
โอ้โห
อู่ตะเภาแต่นู้นนะ
เขาฟัดกันอยู่สองฝั่ง
ตรงไหนบ้างครับ
ฝั่งหนึ่งก็คือพื้นที่อู่ตะเภา
ครับ
ในบริเวณใกล้กับสนามบินครับอันนี้หนึ่งนะ
อันนั้นหนึ่งไง
ส่วนที่สองมีกลุ่มทุนหลายกลุ่มพยายามที่จะพาลงไปแถวแถวพัทยาครับ
จะไปไหน พัทยาเลยอ๋อตรงนั้นเป็นที่ชุมชน
อันนี้พื้นที่นี้ต้องต่อสู้กัน
แต่ว่ายังไงแล้วแต่ตรงนี้ก็คือฝั่งนี้เลือกเอาที่หนึ่ง จะเป็นอู่ตะเภาหรือพัทยาก็ไปบิดกัน
ที่เดียว ตอนนี้อู่ตะเภาต่อ 2-1
คุณห้ามเล่นคุณห้ามเอาการพนันมาใช้ในรายการสิ
ไม่ใช่ละ อัตราแนวโน้ม
นี่พอพูดถึงคาสิโนคุณเล่นเลยเหรอ
นี่คุณก็มันต้องมีกันหน่อยอ้าว
เชียงใหม่เชียงใหม่นี้ได้ทำเลได้ฮะจุด
จุดต่อมาที่บอกว่าจะเกิด
ตรงไหนเชียงใหม่พี่โอน่าจะอยู่แถวไหน
โอ้ยเชียงใหม่เขามีพื้นที่รองรับเรียบร้อยไม่ต้องห่วง
มันต้องหลัก 2-3 พันไร่นะใช่ไหมประมาณนั้น
ใช่เขามีพื้นที่เรียบร้อยครับ
เชียงใหม่นะ
ใช่ ไปดูง่ายๆพื้นที่เดิมที่เคยเสนอสร้างสนามบินใหม่
มาสนามบินใกล้ลำพูนนะ ลำพูนนะหรือว่าที่อะไรจะทำโรงงานยาสูบเปล่าวะ อ่ะต่อไปภาคใต้ภาคใต้มันมีอยู่
บริเวณนั้นแหละ
2-3 ที่ 1 สงขลากับภูเก็ตแต่ตอนนี้ราคาต่อรอง <laughs> ราคาต่อรอง
จะอยู่ที่ภูเก็ต
ภูเก็ต ภูเก็ตเนี่ยนะโอ้นี่ภูเก็ตภูเก็ตก็เป็นจุดศูนย์กลางที่นักท่องเที่ยวเขาเดินทางมาเที่ยวนะฮะ
ภูเก็ตครับ มีการประเมินกันออกมาบอกว่าในต่างประเทศเนี่ยการสร้าง Entertainment Complex
ครับ
ให้ดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยมันจะมีผลกับเศรษฐกิจอย่างไรบ้าง
นี่ดูที่มาเก๊า
มาเก๊าประชากร 690,000
แต่ทำธุรกิจได้ 3.2 หมื่นล้านสหรัฐ
โอ้โห
โอ้โหนี่ต่อคนนี่แสดงว่าที่มาเก๊าเนี่ยรายได้มาจากอะไร
เอาลาส เวกัส
Entertainment Complex
30,000 ล้านเหรียญดอลลาร์
สิงคโปร์ 1.2 หมื่นล้านเหรียญสหรัฐเกาหลี
เกาหลีใต้
3.2 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ
ฟิลิปปินส์
2.1 แสนล้าน
เวียดนาม
เวียดนาม 1.8 อินโดนีเซีย 1.8
โอ้
เพราะถ้าจะคิดไทยก็อยู่ระดับเฉลี่ยเนี้ยถ้าไทยจะมี
ตอนนี้ทุกๆประเทศ บอกว่า ดีไซน์ในลักษณะ Entertainment Complex เหมือนกันญี่ปุ่นก็กำลังทำที่โอซาก้า
นะ
เขากำลังทำเหมือนกัน
สิงคโปร์อุตสาหกรรมเนี่ย Entertainment Complex เนี่ย GDP 4% เนี่ยสร้างงานนั่นแหละฮะ20,000 คน
สร้างรายได้
สร้างรายได้ 12,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
400,000 กว่าล้าน 400,000 กว่าล้านบาท
0.4 แสนล้านบาท
นะ
10% ของรายได้จากภาคบริการสิงคโปร์มาจากนี้
มาจากนี้
ภาคบริการของสิงคโปร์ 10% มาจากนี้
เรียนรู้เขาแล้วมาดูว่าเราจะได้อะไร
ครับ
ปี 65 สิงคโปร์มีนักท่องเที่ยว 15 ล้านคน 30% ไปสถานบันเทิงครบวงจรเรียกกันว่า Entertainment Complex
ไป entertain 15 ล้านคน 30% ของ 15 ล้านคนเข้า Entertainment Complex
ผลจากการเปิดกาสิโนใน Entertainment Complex สถานบันเทิงครบวงจรอย่างถูกกฎหมาย ส่งผลให้นักท่องเที่ยวต่างชาติใช้จ่ายเฉลี่ย 841 ดอลลาร์สิงคโปร์ตกประมาณ
ดอลลาร์ 22,000
22,300 กว่าบาทครับ
จากเดิมที่ไม่มีเนี่ย 1,340 บาท
นะ แสดงว่ามีผลต่อการใช้จ่าย อันนี้เป็นเรือหนึ่งเครื่องยนต์หนึ่งในการสร้างหมุดหมายกระฉับกระเฉงด้านการลงทุน
มาอีกเรื่องการลงทุนหนึ่งแลนบริดจ์
อันนี้แหละ ถูกเป็นความท้าทายอย่างยิ่งหลังจากรัฐบาลเศรษฐาทวีสินจุดพลุว่าด้วยเรื่องของการลงทุนแลนบริดจ์ฝ่าตัดภาคใต้ออกเป็นสองส่วนผ่านระบบท่าเรือสองฝั่งและถนนรถไฟเชื่อมโยงกัน
นี่ดูภาพนี้เลย
หลายคนบอกว่า คิดแต่เป็นไปไม่ได้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างพี่วี
นี่มาดูแผนที่กราฟิกของนี่ฐานเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ
แบ่งให้เห็นชัดเจนเลยระหว่างฝั่งของระนองกับฝั่งของชุมพรการลงทุนเห็นชัดเลยฮะ
ฝั่งละนอง
ฝั่งระนอง 33,000 330,000 ล้านบาท
330,000 กว่าล้าน
ฝั่งชุมพร 300,000 ล้านบาทและมีนี่โครงสร้าง
สาม มอเตอร์เวย์เนี่ยทางรถไฟ
นี่ อีก 350,000 ซึ่งโครงการทั้งหมดก็คือ1ล้านล้านบาท
นี่
นี่
ที่แลนด์บริดจ์ว่ากันว่าใครบอกว่าเป็นไปไม่ได้ตอนนี้ ข่าวลึกข่าวล่าพี่วี
น่าสนใจตรงนี้แหละ
ใครที่สนใจร่วมทุน
เอกชนไทยต่างชาติใครสนใจบ้างหลังจากที่ท่านนายกเนี่ยไปโรดโชว์มาแล้วโอ้ประมาณหลายๆกลุ่มนะ 5-6 กลุ่มใหญ่ๆเนี่ยใครสนใจบ้าง
China Harbor Engineering
ของจีนเหรอ
เช็ค ต่อมาอมตะคอร์ปอเรชั่น
นี่ของไทย
WHA Industrial
ของไทย
Evergreen Container
นี่ของไทย
กลุ่มสยามพิวัตร
ของไทย
อินเตอร์เอเชียไลน์ประเทศไทยจากไต้หวันนะ SITC Container China Energy International Group Harbel Port Group
ครับ
จาก China Nippon Koei จาก Japan ครับ
อ่าฮะ
Mitsubishi Company
ครับ
Maritime and Transport จากเนเธอร์แลนด์ Bank of China และ อะไรนะโฮกุริกุจากแบงก์ของญี่ปุ่นครับแต่ตอนนี้เขาบอกว่าคนที่ชิงกัน3กลุ่ม
กลุ่มไหนบ้าง
1 จีน
จีนจีน
ส่งทีมไปทำการศึกษาเรียบร้อยแล้ว 2 กลุ่ม ดูไบ
ดูไบเอาด้วยเหรอ
3 กลุ่มซาอุ
ดูไบซาอุ
ซาอุ 4 ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นมีนะแต่ถ้าฝั่งยุโรปกับฝั่งอเมริกันไม่สนใจ
4 กลุ่มนี้ ไม่สนใจแต่ตอนนี้4กลุ่มนี้
แสดงว่าฝั่งเอเชียสนใจนะ
ปรากฏว่า คนที่ไปศึกษาใช้เวลายาวนานที่สุดตอนนี้คือใครรู้ไหม
ใคร
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าเป็นจุดที่แบบที่นายกลงพื้นลงไปโรดโชว์เนี่ยให้ความสนใจมากนะและดูจากรายชื่อนี้ก็ญี่ปุ่นเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
ไทม์ไลน์
ทั้งหมดเนี่ยมันจะแบ่งเป็นกลุ่มนะกันยาเนี่ยคมนาคมออกร่างพรบมาแล้วตอนนี้ทำการศึกษาปลายปี67จะเสนอสภา
อ่าฮะ
เพื่อออกเป็นกฎหมายพิเศษเหมือนกับ EEC แหละครับ
ครับ
ต่อมาปลายปี68จะเปิดประมูล PPP
เป็น PPP นะ
และหลังจากนั้นเปิดสัมปทานมาลงทุนเลย50 ปี
50 ปี
หลังจากนั้นก็ต่อกันไป
คือตามแผนเนี่ยโครงการนี้จะคืนทุนภายใน24 ปี
24
ใช่24 ปีจากสัญญาสัมปทาน50 ปี
แต่เดี๋ยวการคาดการณ์การลงทุนเดี๋ยวมันก็เหมือนกับไอ้รถไฟเชื่อม3สนามบิน
ครับถูกต้อง
ถ้าเกิดผิดพลาดก็ต้องเปลี่ยนแปลงแต่ว่า milestone คือสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นรัฐบาลกำลังขับเคลื่อนสร้างเครื่องยนต์ใหม่เห็นบอกว่านายกในการประชุมครม.นี่สั่งเรื่องนี้โดยตรง
ใช่แล้วก็ตอนหลังโฆษกรัฐบาลต้องมาแถลงเมื่อวาน ว่าจะขับเคลื่อนเรื่องนี้เรื่องแลนด์บริดจ์เรื่อง Entertainment Complex
ครับ
ซึ่งเป็นการลงทุนระยะยาวนี่คือเป็นโอกาสและเป็นความหวังและเป็นความท้าทายในการลงทุนระยะยาวของประเทศไทยและของรัฐบาลเศรษฐา